ย้อนชีวิตพิ้งกี้จากนางเอกแถวหน้า พิษแชร์ Forex เข้าเรือนจำ ผ่านมรสุมมามากมาย ไม่จบไม่สิ้นมรสุมชีวิต ย้อนเส้นทางวงการบันเทิงพิ้งกี้สาวิกา จากนางเอกแถวหน้าสู่พิษแชร์ลูกโซ่ Forex ต้องเข้าเรือนจำ ผ่านมรสุมมาอย่างมากมาย เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้ว พิ้งกี้ สาวิกาจากนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย ล่าสุดเป็นจำเลยคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรีดี เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเอกสาวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช จำเลยที่สอง และคุณแม่สริญญาไชยเดช จำเลยที่สาม ถูกแจ้งสามข้อหา ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน ถูกคุมตัวฝากขังที่ทัณฑสถานหญิงกลาง นอนคุกคืนแรกผ่านไปด้วยดี เครียดน้อยลง ย้อนประวัติพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเพชรเวช กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี มีพี่ชายสองคน พิ้งกี้มีเชื้อสายไทย อังกฤษ จีน มอญ และปากีสถาน จบคณะศิลปศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยรังสิต ระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา พิ้งกี้นั้นเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ โดยมีแมวมองชักชวนขณะเดินเล่นกับครอบครัว ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง เริ่มจากการถ่ายโฆษณา ก่อนเริ่มงานละครทางช่องสาม เรื่องไฟในดวงตา รับบทเป็นลูกของจันจิลาจูแจ้ง หลังจากนั้นเธอมาเล่นละครกับทางช่องเจ็ดสี เรื่องแรกคือวันนี้ที่รอคอย ละครที่ทำให้โด่งดังมากสุดๆ เรื่องดาวพระศุกร์ รับบทเป็นดาวพระศุกร์นางเอกในตอนเด็ก ต่อมามีผลงานเพลงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy ออกอัลบั้มแนวป๊อป วงบักบันจี้ กับเพื่อนอีกสามคน คือวรรณสนันท์ธรรมบูรณวงศ์ ธัญชาพุ่มอ่อน และเจนนิเฟอร์ชวัตโนวานิช ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พิ้งกี้นั้นเธอกลับมาเล่นละครเรื่องปิ่นภัย จากนั้นมีผลงานเรื่องกษัตริยา รับบทมณีอิน มเหสีของพระเอกาทศรส และยังมีละครเรื่องเหมียวเขี้ยวเพชร พิ้งกี้ถือเป็นนางเอกโด่งดังเบอร์ต้นๆของวงการ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พิ้งกี้ตกเป็นข่าวดัง กรณีมีความสัมพันธ์กับสัญชัยเองตระกูล สามีของธัญญาธัญเรศเองตระกูล เกิดข้อพิพาทจากเหตุการณ์นั้น ทำให้พิ้งกี้ สาวิกาหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง และถูกสื่อมวลชนตั้งฉายาว่า อีพิงคนเริงเมือง และสาลีรีลักษ์ ก่อนที่จะเกิดโมเมนต์เซอร์ไพรส์เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พิ้งกี้และธัญเรศได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ในงานเที่ยวให้สุดปักหมุดแดนใต้ ซึ่งจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยต่างบอกอโหสิกรรมต่อกันและกัน ไม่มีเรื่องบาดหมางใจกันอีก หลังจากเกิดปัญหาปมความสัมพันธ์กับสัญชัยเองตระกูล ช่วงปี สองพันห้าร้ ห้าสิบสาม พิ้งกี้มีผลงานในวงการบันเทิงฮอลลีวูดระยะหนึ่ง คือเรื่องมากันเดยัน จนในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เธอได้กลับมาแสดงละครไทยอีกครั้ง รับบทนางเอกในละครเรื่องทองประกายแสด และพลิกบทบาทเป็นนางร้ายครั้งแรก ในเรื่องมารยาริษยา จากนั้นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เธอได้เดินทางไปร่วมงานกับภาพยนตร์ของอินเดีย เรื่องอีโมกูรัม อีการาวาชู ด้านชีวิตรักของพิ้งกี้เคยสมรสกับอิทธิชวลิตธรรมรงค์ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ย่านพัทยา เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามธรรมเนียมศาสนาอิสลาม ก่อนจะออกมาประกาศข่าวช็อกว่าทั้งสองได้หย่ากันในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยทั้งคู่ไม่ได้มีทายาทร่วมกัน ปัจจุบันพิ้งกี้กลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้งในฐานะนักแสดงอิสระ มีผลงานละครหลายเรื่อง อาทิ เรือนล่มงิ้ว Club Friday The Series สิบสอง ตอน รักซับซ้อน ให้รักพิพากษา Dare to Love ลวงฆ่าล่ารัก ลายกินรี ดงดอกไม้ เรือนชฎานางเป็นต้น ทั้งยังมีละครที่ค้างอยู่สี่เรื่อง ก่อนโดนคดีเข้าเรือนจำ แถมยังผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์อีกด้วย จากพิษแชร์ที่ทำให้เจ้าตัวนั้น หมดเงินเก็บเป็นสิบล้าน ล่าสุดพิ้งกี้ถูกโยงเอี่ยวคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรีดี เป็นแชร์ลูกโซ่ที่ประกาศเชิญชวน ให้ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมลงทุนซื้อเงินตราต่างประเทศ ซึ่งคดีนี้มีผู้เสียหายกว่า เก้าพันแปดร้อยสี่ คน ยื่นหนังสือร้องเรียนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มูลค่าความเสียหายนั้น สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าล้านแปดแสนสองหมื่นสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท โดยพบว่านายอภิลักษ์โกธิเป็นตัวหลักเริ่มต้นแชร์ลูกโซ่ Forex ทรีดี ไปชักชวนคนมาร่วม ตั้งบริษัทหลายบริษัท มีบริษัทลูกบริษัทหนึ่งที่พี่ชายพิ้งกี้นั้นไปร่วมถือหุ้น และอีกบริษัทแม่พิ้งกี้และพิ้งกี้ร่วมถือหุ้นคนละหมื่นหุ้น พิ้งกี้นั้นเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นผู้เสียหาย และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกอบการของ Forex ทรีดี จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก พนักงานอัยการสำนักงานอัยการคดีพิเศษสี่ ได้ยื่นฟ้องพิ้งกี้และมารดา รวมถึงพี่ชายกับพวกรวม สิบเก้า คน เป็นจำเลยฐานกระทำความผิดโดยทุจริต โดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกง ทางพิ้งกี้และแม่นั้นได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว แต่ศาลไม่อนุญาต เพราะอัตราโทษสูง มูลค่าความเสียหายสูง และกลัวหลบหนี ทั้งสองจึงถูกคุมตัวฝากขังที่ทัณฑสถานหญิงกลาง